สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com มันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ถ้าดำไปก็ต้องขออภัย คือแบบดำมาก คือหน้าเราไม่ได้ดำนะ แต่ว่าแสงมันน้อยมากนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้ากันอีกแล้วนะคะ ก็จะมารับคำท้า สิบ อันดับสกูชี่ที่ชอบบีบนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็น เออแยมโลคิตตี้นะคะ เป็นแท็ก อันนี้เป็นของปี สองพันสิบ นะคะ ดูได้จากซาริโอ ห้า นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีลายเส้น สองพันสิบ นะคะ อันนี้ชอบบีบเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ Hello Kitty ที่แบบรุ่นประมาณ สองพันสิบหก สองพันสิบห้า มันจะไม่ slow นะคะ มันจะออกแข็งๆนะ แต่ว่าแบบรุ่นเก่ามันจะ slow มาก แต่ว่ารุ่น สองพันสิบเจ็ด ก็เริ่มแบบ slow แล้วนะคะ นี่น่ารัก เป็นอันดับที่สิบนะคะ ชอบบีบ อันดับที่เก้านะคะ ก็จะเป็นนี่ Mini Fresh Bread นะคะ ถามว่าทำไมเป็นอันดับที่เก้าล่ะ คือก็ชอบนะ ชอบมาก มันน่ารักมาก แต่ว่าความเรื่องบีบก็แบบไม่ได้ชอบบีบอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าชิ้นมันเล็กไง แล้วมันบีบ มันบีบไม่แบบเต็มมืออะไรขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ก็อันดับที่แปดนะคะ ก็จะเป็น ชินนามอนนะคะ ได้มาใหม่นะคะ น่ารักมาก อันดับที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็น Wimpy Well นะคะ คือมันออกเนื้อแบบแน่นๆหน่อยก็เลยบีบยากหน่อยนะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอไปหยิบสกุชี่อีกอยู่ตรงนู้นก่อนนะคะ แป๊บเดียวนะ มาแล้วค่ะ ชึบชึบโอเคค่ะ อันดับที่หกนะคะ ที่ชอบบีบก็จะเป็น Italian Bread ค่ะ คือแบบชอบบีบมาก ชิ้นมันใหญ่ อันดับที่ห้าที่ชอบบีบนะคะ ก็จะเป็น Glow in the Dark Pumpkin ค่ะ คือมันแบบชิ้นไม่ได้เล็กมากแล้วชิ้นมันก็ใหญ่ด้วย ก็แบบพอดีมือเลยนะคะ ค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นนี่ ก้อนเงินนะคะของ Deco May Shop นะคะ คือมันสโลว์มาก จริงๆน่าจะเป็น ยี่สิบ อันดับเนาะ เพราะเราชอบบีบเกือบทุกชิ้น อันดับที่สามนะคะ ก็เป็น อันนี้ เป็นเออ มันคืออะไร มันคือเฟรนชี่นะคะของชวา อันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ เป็นฮอทดอกหมานะคะ พะโลมาก อันดับที่สองนะคะ ก็ขอเป็นสองชิ้นนะคะ เพราะว่าเลือกไม่ถูกจริงๆนะคะ อย่างแรกก็จะเป็น fluffy นะคะ พะโลมากอะ น่ารักเป็นของชวาทำร่วมกับ Only Sweet Cafe นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นส้มโอไทยค่ะของพี่เฟย์ Toy Box Shop นะคะ อันนี้คือชอบบีบนะ แต่ไม่ค่อยชอบแบบกลิ่นเท่าไหร่ มันเหมือนแบบสกูชี่มันก็ควรจะเป็นของเล่นและของเล่นก็จะแบบเป็นกลิ่นขนมกลิ่น แต่นี่ก็คือกลิ่นส้มโอมันแบบ <laughs> มันแปลกๆไงก็ไม่รู้ แต่ชิ้นใหญ่มากบีบแบบสนุกมาก จริงๆเราอยากได้อุนจิของพี่เฟย์นะคะ แต่ว่าเก็บตังค์แป๊บ <gasps> อ้อ slow slow มาก ก็ชิ้นใหญ่มันบีบได้แบบ อื้อหือเออเออฟินเฟอร์ โอเคค่ะ อันดับที่หนึ่งของเรา ก็คือตระตระไอศครีม soft serve ของชวาค่ะ คือชอบของของพี่กิฟร้านชวามากๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบ งานออกมาสวยแล้วก็งานดีเหมือนของ iBloom เลยนะคะ นี่อันนี้คือแบบชอบมาก ชอบทั้งแพ็กเกจทั้งตัวสกุชี่แล้วก็ทั้งกลิ่นด้วย น่ารักมาก แพ็กเกจคือแบบมุงมิงมากนี่ ก็เป็นอันดับที่หนึ่งไปเลยค่ะที่ชอบบีบ ค่ะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย